สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังจน อาการดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่อยากหายไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงมะม่วงหิมพานต์นะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะ กินได้หรือเปล่า เรามาดูค่า pH กันก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า เจ็ด แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของมะม่วงหิมพานต์อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสอง นะครับ แต่ว่าถ้าหากนำไปโรยเกลือเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับ ถึงแม้มันจะมีกรดนะ แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ใช่ไหมครับ แต่ แต่ แต่เราควรหลีกเลี่ยงดีกว่าครับ ทำไม เพราะว่าตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าฟรุกแทนอยู่นะครับผม สารนี้เนี่ยทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะได้อย่างมากเลยนะครับผม ทำให้ท้องเราอึดอัด แล้วก็จะตามมาด้วยแก๊สในกระเพาะที่เยอะขึ้นนะครับผม เดิมทีเนี่ยคน คนที่เป็นกรดไหลย้อนกระเพาะก็จะอะไรอะอ่อนแออยู่แล้วอะการเพิ่มแก๊สในกระเพาะมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม อีกอย่างนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นอาหารที่มีไขมันสูงมากแล้วนะครับผม แค่เรากินแค่กำมือเดียวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราได้รับไขมันมากเกินไปในแต่ละวันแล้วนะครับ สรุป เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ถ้าเป็นถ้าอิงตามกฎนะ อยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้ แต่ ก็ไม่ควรกินครับ เพราะว่าไขมันเยอะ ไขมันสูงนะ แล้วกินแล้วก็เกิดแก๊สด้วย ก็เลี่ยงก่อนดีกว่า ก็ ผมทำคลิปกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ